ตัวแดงอยู่ขวามือนะตัว
ตัวแดงอยู่ขวามือนะ
หกรองนะหกรองหกรองหกรอง
อยู่ขวามือนะ หกลองนะ
ไอแดงนี่สมาชิกเลยในกลางก้ามันแดง
ดำนุ่นมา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 
ก้า
หกต่อหกต่อ
แดงอกแดงอก
ไอ้การ์ตูนนี่เป็นดำตัวนะจะมีการ์ตูน
อาครึ่งต่อนะ แดงต่ออาครึ่งนะแดงต่ออาครึ่งนะ
แดงต่อหนึ่งแดงต่อหนึ่ง
แดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวานะ
ราคาอยู่แดงนะ
ต่อนะต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่ออานะแดงต่ออานะแดงต่ออานะ
ราคาอยู่แดงนะ
แดงต่อ
อันตายกองนี่เป็นแดงนะอันตายกองนี่เป็นแดงชื่อว่าโนดลังกาเนื้อปัตตปีนะครับ
ตัวที่อยู่ขวานี่
ลูกไอ้ลูกมี่นะตัวขวานี่
อยู่
ส้นสายนี่คือโนตุ๊กตาโกบาลามีการ์ตูนตัวดำน้ำมึนนะครับเป็นตัวรองนะตัวดำ
โนดลังกาเนื้อปัตตภีนี่อยู่ขวานะ
สายมือเป็นตัวรองนะ
โนดลังกาเนื้อปัตตภีรวยลูกมีนี่เป็นมุมแดงอยู่ขวามือของโตนะสมาชิกนะ
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายปิดท้ายรายการนะเดิมไปกัน 320,000 บาทนะ
ส่วนโนดตุ๊กตากูบารมีรวยการ์ตูนนี่สมาชิกมุมดำน้ำเงินซ้ายมือนะสมาชิกนะเลขกันให้ดีนะสมาชิกนะเลขกัน
เดิมพันสามแสนสองเดิมพันสามแสนสองตัวนี้นะ
ขวามือนี่โนดลังกาวเนื้อปัตตภี
ว่า
ถึงนะ
ลูกมีมุมแดงนะ
ถึงต่อนะถึงต่อนะ
โนดลังกานะจะมีความมือนี่โนดลังกานะส่วนซ้ายมือนี่
ตัวต่อนะตัวต่อนะ สายมือนี่คือโนตุ๊กตากูบาลามีการ์ตูนนะ
ตากูบารมีนะสมาชิกนะ
เล่นเป็นฟังน้ำมึนดำนะเป็นตัวรองนะ
แดง แดง
ดำตัวรองอยู่ซ้ายนะแดงตัวต่ออยู่ขวามือนะ
อยู่ขวาดำอยู่ซ้ายนะ อยู่ขวานะแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้าย
แดงต่อห้าครึ่งห้ารองนะ
แดงต่อถึงห้าลงนะแดงต่อถึงห้าลง
แดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้าย
แดงต่อห้าครึ่งห้ารองนะแดงต่อห้าครึ่งห้ารองนะ
แดงต่อถึงห้าลงนะแดงต่อถึงห้าลง
เดี๋ยวยืนยิ่งยักทื่อเข้าทื่อเข้าอยู่
แดงอยู่ขวานะแต่จริงนะโนดลังกานี่อยู่
แดงต่อหกอารองนะ
แดงโตห้าลงแดงโตห้าลง
แดงต่อหกอารองนะ
ส่วนไอ้การ์ตูนนี่อยู่ซ้ายนะแต่จริงนะการ์ตูนนี่มุมดำน้ำเงินตัวรองอยู่ซ้าย
การ์ตูนมุม ไอการ์ตูนตัว มุมดำน้ำเงินนะครับตัวรองอยู่ซ้ายมือนะลูกมี่มุมแดงอยู่ขวามือนะ ตัวรองนี่เข้าเบนะตัวรองเข้าเบนะตัวรองเข้าเบ
สมาชิกสังเกต
ไอ้ลูกมี่นี่
กลางก้านาก็ได้นะ
ตัวต่อนี่เล่หายนะสีหน้าตองมันจะแดงน้อยๆนะ
ลังกานี่กลางก้านามันก้าวก้าวแดงแดงอยู่นะสมาชิกนะ กลางก้ามแดงนะกลางก้านาสมาชิกนะ
แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงชื่อว่าลูกมี่นะครับ ซ้ายตัวดำนี่ชื่อการ์ตูนนะ
สมาชิกเลยกันที่กลางก้าก็ได้นะสมาชิกเลยกันที่กลางก้าก็ได้นะสมาชิกนะก้านา โนดลังกาเนื้อปัตตภีนี่มันจะออกแดงแดงก้าวก้าว
แดงดำดำแดงเลยหายนะกูนี่นะ เล่เลยครับในกอง
แดงโตห้าถึงลงแดงโตห้าถึงลง
ไอ้ลูกมี่นี่ก้นจะแดงว่านะตัวไอ้มุมแดงก้นจะแดงว่าตัวดำนะ
ไอ้นายเนี่ยแดง
ไอ้แดงเกี้ย ไอ้ดำไอ้แดงเกี้ยแล้ว ไอ้แดงนี่ปั๊มวิทเอาวิทเอาวิทเอามันสู้มากมายนะ
ตัวตายกองนี้คือตุ๊กตานะตัวตายกองนี้คือการ์ตูนนะทำไมตัวตายกองนี้คือการ์ตูนนะโนดตุ๊กตากูบารมีว่าการ์ตูนนะทำไมจริงนะ
แดงต่อหกอาครึ่งร่องนะ
แดงโตห้าถึงลงแดงโตห้าถึงลง
แดงต่อหกอาครึ่งร่องนะ
แดงโตห้าถึงลงนะ
ราคาอยู่ที่มุมแดงนะราคาอยู่ที่โนดลังกามุมแดงนะทำไมราคาอยู่ที่โนดลังกามุมแดง
แดงโตห้าถึงลงนะ
เนี่ยใคร
ไอ้แดงแท่ง
แดงโตกาหนึ่งรอง
ไอ้แดงแท่งไปยืนดื้อเขาดูกลางปากกลางบอลนะอันถ่ายกองนี่เป็นตัวดำนะตัวรองนะ
แดง แดงอยู่ใต้นะสมาชิกนะแดงอยู่ใต้นะแดงอยู่ใต้นะโนด
ขวามือการ์ตูนมุมน้ำเงินตัวรองนะซ้ายมือลูกมีมุมแดงตัวต่อนะ
โนดปัตตปีหรือว่าลูกมีมุมแดงอยู่ใต้นะสมาชิกนะตัวโตนะสมาชิกนะ
ตัวแดงอยู่ซ้ายนะตัวดำอยู่ขวานะราคาอยู่แดงซ้ายมือเลย
ราคาอยู่แดงซ้ายมือนะราคาอยู่แดงซ้ายมือนะสมาชิกนะราคาอยู่แดงซ้ายมือนะ
ไอ้ดำถือเขารุ่นไป
แดงเขียนไปเอ้ยดำเขียนไป
ไอ้ดำถือเขารุ่นไป
ดำเขียนไป
ดำถือเขารุ่นไป ไอ้แดงมาเลย
ตัวตายกองนี่เป็นตัวโตมุมแดงนะสมาชิกนะตัวเตี้ยตายกองนี่เป็น
ตอนถ่ายกองนี่คือตัวต่อมุมแดงนะ
ตัวตายกองนี่คือโนดล่างก้าวเนื้อปัตตปีหรือว่าลูกมีนะตัวโตมุมแดง
แดงโตกาหนึ่งรองนะ
แดงต่อหกอาขึงรองนะแดงต่อหกอาขึงรองนะ
ตัวเตี้ยตาย
แดงโตกาหนึ่งรอง
สมาชิกเล่กันให้ดีๆนะสมาชิกเล่กันให้ดีๆนะอย่าตาไล่กันนะอย่าตาไล่กันนะเอาย่ำเดียวย่ำหลานนะอย่าตาไล่
แดงโตกาหนึ่งรอง
ไอ้แดงเกี้ยไปที่หนึ่ง ไอ้ดำแท่งมังไอ้แดงเกี้ยไอ้ดำแท่งมังไอ้แดงแท่งลาว
ไอ้แดงอีกละ
ไอ้แดงรุ่นไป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  ดำลบมาวัวตรงลาวนะลบมาวัวตรงลาวนะดำแท่งไอ้แดงแท่ง พัดกันแท่งอะนะ
หกรองนะหกรองหกรอง
หกลองนะหกลองนะหกลองนะหกลอง
หกรองนะหกรอง
กากงกองอยู่ใกล้
ฮะ
กากง
เนี่ยบิวมา หกรองนะหกรอง
อย่างโน่นเนี่ยโน่นเนี่ยอยู่ที่ประตูทางเข้านะราคาอยู่แดงซ้ายมือนะหกลองนะ
ราคาอยู่มุมแดงนะมีนะราคาอยู่ที่โน่นล่างก้าวเนื้อปัตตปีหรือว่า
หกรองนะหกรอง แดงต่อใจลูกรอง
มุมแดงนะสมาชิกนะ
แดงต่อใจหกลองนะแดงต่อใจหกลองนะ
แดงต่อใจลูกรอง
แดงเข้าวงนะตัวดำเข้าแปนะ ตัวแดงนี่ชื่อว่าโนดลังกาเนื้อปัตตภีลูกมีนะ ตัวดำนี่ชื่อว่าโนดตุ๊กตากุบารมีไอ้การ์ตูนนะ อันตายกองนี่เป็นตัวต่อนะ ตัวต่อมุมแดงนะ ดำที่เขารุ่นมาลาว ไอ้แดงก็ไปก้าวข้างไอ้ดำก็ไม่ยอม
แดงต่อใจลูกรองแดงต่อใจลูกรอง
ราคาอยู่แดงนะมีนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่ที่โน่นล่างก้าวเนื้อปัตตปีมุมแดงกว่ามือนะ
แดงต่อใจนกร่องนะไอ้ดำก้ม
กูนี่เป็นกูลูกตายนะสมาชิกนะ
กูนี่เป็นคนที่ตายปิดตายรายการเลยนะครับกูนี่เป็น
กูนี่เป็นคนสุดท้ายปิดท้ายรายการที่สนามบาน
ต่อเจ้ามี ตามีดำ มีกระบี่
ทามีลำจังหวัดพัทลุงนะ
มี หน้าม่อมนะครับมีซ้ำบนนะต่อเจ้า
กูนี่เป็นว่ากูที่ตายปิดตายรายการเลยนะเราไม่ใช่นะกูนี่เป็นว่ากูที่ตายปิดตายรายการเลยนะ
ยืนถือเขาอยู่นาแดงรุ่นมา
ไอ้แดงขึ้นไป
แดงอยู่ซ้ายนะ
รุ่นมาโยนที่กลางปากกลางบอลเลย
แดงอยู่
อดัมเกีย
โอ้ดำเกี้ยไป
เจ็ดรองนะเจ็ดรอง
อดัมเกียเล่งจังเราพออันเลย ไอแดงถือก็รุ่นไปแดง
ไอ้แดงอีกลักแดง
โอ้แดงก็ไปแดงมาไปแดงมาไป
รุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไป
ไอ้แดงก้าวกลาง
ไอแดงเงากลาง ไอดำมาเบลอ ไอแดงเงากลางไอแดงพักไม้ ไอแดงเงากลางไอแดงเงากลาง
แดงโก้ไม่ดำเลียวกลับไปดำเลียวกลับไปดำเลียว
ไอดำจะลบมาไอดำยกไปไอดำรุ่นไปดำรุ่นไปดำรุ่นไปโอ้ย
ก้าวเลยดำก้าวไหนดำก้าว
แดงก้าวกลางแล้ว
ไอแดงเงากลางเราแดงเงากลางเราไอแดงรุ่นไม้ไอแดงรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงเงากลางแดงรุ่นไป
ไอ้แดงก้าวข้างแล้วนะแดงก้าวข้างไปแล้วนะ แดงรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไป
เจ็ดตัวนะแดงตัวนะเจ็ดตัวนะ
เรามาข้อตรงเหมือนเดิมแล้วนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
กินนะลบมาวัดตรงลาว
เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
ราคาอยู่แดงซ้ายมือนะตอนนี้ราคาอยู่แดงซ้ายมือตัวเดียนตายนะตอนนี้นะ
เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว
ราคาอยู่แดงสายมือเลยนะ
ราคาอยู่แดงซ้ายมือตัวเดียนตายไอ้กรองนี่นะตอนนี้นะ
ราคาอยู่แดงไอ้ลูกมีสายมือเลยนะ
กลางคู่นะแดงนะตอนนี้นะ
ตัวดำไอ้การ์ตูนเข้าไปนะ
ร่างก้าวเนื้อปัตตภีนะตอนนี้นะกลาง
แดงเข้าข้างเราแดงเข้าข้างเราดำมาเลย
เจ็ดแดงยิบอยู่นะตอนนี้นะ ยิบตั้งเกียร์
เราเอาข้อตรงเรา เอาเราบอกมังไอ้ดำก้มรับเรา
แดงตัวหนึ่งนะแดงตัวหนึ่ง
ตุ๊กตากูบาร์มีตัวอากาศตัวนี้มันกันดำหนึ่งเลยนะ
แดงต่อห้าครึ่งนะ
แดงตัวหนึ่งนะแดงตัว
ไอ้ดำเทไอ้แดงเท่ง แดงต่อห้าครึ่งห้ารองนะแดงต่อห้าครึ่งห้ารองนะ ไอ้ดำเท่งวิ่ง
ไอ้ดำแทงไป
ไอ้ดำเท่งมั่งนะ ไอ้แดงนี่ไปเข้ากลางนะ
ราคาอยู่ตัวแดงซ้ายมือนะราคาอยู่โน่นล่างเก้าเนื้อปัตตภีมุมแดง
ลากอยู่ตัวแดงสายมือนะ
ซ้ายมือนะตอนนี้
แดงตัวหนึ่งนะลง
ราคาอยู่แดงซ้ายมือ
ยืนยิงยักยิงยักกันอยู่ไอ้แดงไม่แดงไอ้แดงไม่แดง ไอ้แดงไอ้ไม่แดงพอไปด้วยนะถ้ากองมันสั้นๆไปนะคนมันเดินกันมาตั้งกองสั้นนะก็ไปด้วยนะ ไอ้แดงเกี้ยไปที่หนึ่ง
แดงตัวหนึ่ง
ไอ้แดงเกี้ยเรา
ราคาอยู่แดงซ้ายมือนะตอนนี้นะราคาอยู่แดงซ้ายมือนะตอนนี้แดงซ้ายมือตัวนี้ชื่อว่าโนดล่างเก้าเนื้อปัตตภีก็ไอ้ลูกมี่นะตอนนี้นะ
ลากอยู่โน่นลังกาวนะปัตตภีลูกมี ไอ้โน่นมุมแดงสายมือนะ
โนดมุมแดงซ้ายมือนะตอนนี้
ตัวลองกว่ามือนี่ชื่อว่า โนดตุ๊กตาคูบารมีด้วยการ์ตูนมุมน้ำเงินนะ
เล่กันแลดีนะตอนนี้นะเล่กันแล
แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะต่ออยู่ซ้ายมือเลยนะ
ดีนะตอนนี้นะ ตัวโตนี่อยู่ใต้นะตัวลงอยู่บ้านนะตัวโตอยู่ใต้ตัวลงอยู่บ้านนะตัวลงนี่ชื่อว่า
ยืนทื่อเขากันดีประตูทางเข้า
ตูนะตอนนี้นะ คือเขาในที่กลางบอล
แดงตัวนะแดงตัว
ว่ากูนี่เป็นกูสุดท้ายปิดท้ายรายการนะครับ เดิมพันกัน320,000 บาท
แดงตัวหนึ่งนะลงนะ
แดงต่อคืองาลองนะ
แดงตัวหนึ่งนะลงนะ แดงต่อหนึ่งห้าลง
แดงต่อ5ครึ่ง5ลงนะ แดงต่อ5 2 9ลงนะแดงต่อ5 2 9ลงนะแดงเกี้ยไปหนึ่งทีหนึ่งแดงเกี้ยไปแล้ว
แดงต่อห้าสอง
ไอ้ดำแทงไปไอ้แดงไอ้ดำไอ้แดงเกี้ยมังไอ้ดำไอ้แดงเกี้ยแล้ว ไอ้แดงรุ่นไป
คือก็ว่าไป
ยังไม่ไปยังไม่ไป แดงต่อ5 2 9ลงนะ แดงต่อ5 2 9ลงนะ
ราคาอยู่แดงนะ
ต่อนะต่อ
5ต่อนะ5ต่อนะ
แดงต่อ
ราคาอยู่แดงสายมือนะ
หลังก้าวเนื้อปัตตภีนะสมาชิกนะหรือลูกมีนะ
ราคาอยู่ตัวลูกมี่มุมแดงสายมือนะโอ้ลงไอ้การ์ตูนขว้ามือ ราคาอยู่ตัวแดงสายมือนะไอ้ตัวแดงนี่ชื่อว่าโนตลังกานะปัตตภีไอ้ลูกมี่นะ โอ้ลงขว้ามือนี่ชื่อว่าโนตุ๊กตาคูบารมีไอ้การ์ตูนนะ
แดงต่อนะแดงต่อนะสองเก้าลงสี่ลง
ไอ้การ์ตูนนี่เล่นเป็นมุมดำน้ำมึนนะ ลูกมี่เล่นเป็นมุมแดง ราคาอยู่แดงซ้ายมือเลย ยืนดื้อเข้ากันอยู่ด้วยนะ แดงต่อ2 9 4รองนะ
ตัวแดงซ้ายมือนะสมาชิกนะราคาอยู่ตัวแดงซ้ายมือนะสมาชิกนะ
สองเก้าต่อสี่ลงนะ สองเก้าต่อสี่ลงแดงต่อนะแดงต่อ แดงต่อนะแดงต่อ
ราคาอยู่แดงนะสมาชิกแดงล็อกอยู่ว่าแล้วนะ
ไอ้ดำตื้อเข้ารุ่นมันแล้วเนอะเรื่อยๆ
เวียนไปแล้วนะสมาชิกเวียนไปอยู่แล้ว
ไอ้แดงเวียนอยู่ไอ้แดงเวียนอยู่นะแดงเวียนอยู่นะแดงเวียนอยู่
เวียนไปอยู่แล้ว แดงล็อกไปอยู่ใต้แล้ว เวียนกลบๆเลยนะสมาชิกนะเวียนกลบๆเลย
แดงต่อสองเก้าสี่ลง
เวลาชนพานแล้ว10เวลาชนพานแล้ว11 นาทีนะเวลาชนพานแล้ว11 นาทีนะ
เวลาจนบ้าน
ราคาอยู่แดงเหมือนเดิมเลยนะ
ราคาอยู่แดงนะสมาชิกนะราคาอยู่
ราคาอยู่แดงไอ้ลูกมี่เหมือนเดิมเลย ไอ้ดำเต้ไอ้แดงเต้ง
โอ้ย ไอแดงติ้มไป เกลือนไปเลยแล้วนะสมาชิกนะหลอกรู้ตายก็เกลือนไปเลยแล้ว
ดำตื้อก็รุ่นมามั่ง
สี่ต่อสี่ต่อ
แดงต่อซี่ต้องเจ็ดลองนะ
สี่ต่อสี่ต่อ
แดงต่อซี่ต้องเจ็ดลองนะแดงต่อซี่ต้องเจ็ดลองนะ
ราคาอยู่แดงซ้ายมือนะ แดงซ้ายมือนี่ก็โน่นลังข้าวเนื้อปัตตภีนะแต่มาจริงนะ
ไอ้แดงตื้อก็รุ่นไป แดงตื้อก็รุ่นไปแล้วนะ2 7ต่อนะ
เจ็ดต่อสองเจ็ดต่อ
2 7ต่อนะราคาอยู่แดงนะ
แดงต่อสองเจ็ดสามลง สามต่อสามต่อ
ต้องต่อนะต้องต่อนะต้องต่อนะแดงต่อต้องนะดำมีอาการไปล่างนะดำไปล่างนะดำไปล่างนะแดงต่อต้องนะ แดงเบอร์ไปนาต่อนะเบอร์ไปนาต่อนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติมไป
แดงเกี้ยมไปแดงนุ่นไปแดงนุ่นไปแดงนุ่นไปแดงเข้ากลางแดงเข้ากลางดำมาเบลอแดงนุ่นไปแดงเข้ากลางแดงเข้ากลาง
ไอ้แดงเข้ากลางไป
เรามาก็ตรงเหมือนเดิมแล้วนะ
มันหน่อยแดงต่อมันหน่อย
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอยนะ
ราคาอยู่แดงซ้ายมือนะ
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอยนะ
แดงซ้ายมือมีอยู่
แดงลูกมีอยู่สายมือนะแดงลูกมีอยู่สายมือนะ ดำมาเบลอดำมาเบลอดำมาเบลอ
ดำมาเบลอ
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอยนะ
แดงต่อมันหน่อย
แดงต่อพันลอยนะ
ดำมาเบลอ
ลงมาไม่ตรงนะ
กูนี่เป็นหัวผู้ตายปิดตายรายการแล้วครับกูนี่เป็นหัวผู้ตายปิดตายรายการเลยนะครับกูนี่เป็นหัวผู้ตายปิดตาย
กูนี่เป็นกูสุดท้ายเป็นตายรายการนะกูนี่เป็นกูสุดท้ายเป็นตายรายการเดิมพันกัน320,000 บาทนะราคาอยู่โน่นลังข้าวเนื้อปลาตะเพียลูกนี้มุมแดงสายมือนะ
ลงมาเบอร์หน้าเป็น
แดงต่อมันรอยแดงต่อมันรอย
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอยนะ
ลังเก้าเนื้อปัตตภีมุมแดงสายมือนะสมาชิกรายการอยู่ที่โน่นลังเก้าเนื้อปัตตภี
แดงต่อมันรอยแดงต่อมันรอย
ราคาอยู่ที่มุมแดงตลอดราคาอยู่ที่ลังเก้ามุม
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอยนะ
14 นาทีนะ14 นาทีนะ14 นาทีนะหัวผู้ตายปิดตายรายการ หัวผู้ตายปิดตายรายการ
แดงต่อมาลอยกับแดงต่อมาลอย
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายรายการ
ดำมาเบลอดำมาเบลอ
ดำมาเบลอ
แดงก้าวไปเคลียร์ที่หนึ่ง ดำมาเบลอนะดำมาเบลอแดงเกี้ยลาวเรามาตื้อเข้ากันเหมือนเดิม ดำตื้อเข้ารุ่นแล้วมาลาว
เกียแบบ
ยัง ไอ้ดำนุ่นมามั่งไอ้ดำนุ่นมามั่งไอ้แดงพักไป
พักไป
พันรอยต่อนะพันรอยต่อ
แดงต่อพันลอยนะแดงต่อพันลอย ดำตื้อเข้ารุ่นแล้วมาลาว
แดงต่อพันรอยนะสมาชิกแดงต่อพันรอยนะ
ไอ้แดงนุ่นไปแดงนุ่นไปไอ้แดงเข้ากลางไอ้แดงก้มไอ้แดง
เข้ากลางไปแล้ว
ไอ้แดงเข้ากลางเรามาวัดตรงลาวนะ เรามาวัดตรงกันเหมือนเดิม อยู่กลางรัวนะแดงเข้ากลางลาวแดงเข้ากลางลาวดำมาเบลอดำมาเบลอ ราคาอยู่แดงเบื้อหน้าลอยลงนะราคาอยู่แดงเบื้อหน้าลอยลงนะดำวิ่งนะดำวิ่ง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 
ดำวิ่ง
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวดำวิ่งนะ
เดียวแดงได้มาเดียว
15 นาทีผ่านนะ15 นาทีผ่านนะดำวิ่งนะแดงได้มาเดียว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 
เดียวนะสมาชิกนะ
โนดลังกาวเนื้อปะปี้นะโนดลังกาวเนื้อปัตตะปี้ไอ้ลูกมีมุมแดงได้มาเดียวนะ แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือนะ
แดงได้มาเดียว
แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือนะ
แดงรออยู่มือนะ
แดงเราชูมือแดงเราชูมือแดงเราชูมือ แดงลูกมี่ได้เขาได้หมายเดียวแล้วแดงเราชูมือนะ
แดงได้มาเดียวนะ
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวนะ
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียว
แดงได้มาเดียวนะแดงเราชูมือเลยนะแดงเราชูมือเลยนะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไป
แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือนะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือนะ แดงเราชูมือนะ
กำไม่ติดนะ น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ
น่าจะมีปัญหานะน่าจะไม่มีปัญหานะแดงเราชูมือเลยนะแดงเราชูมือนะแดงเราชูมือนะ
แดงโลชูมือนะแดงโลชูมือ
แดงลูกนี้เราชูมือนะแดงลูกนี้เราชูมือเลยนะ
แดงโลชูมือนะ
แดงเราชูมือนะ แดงชนะนะแดงชนะแดงชนะโน่นลังกาวเนื้อปัตตปีไอ้ลูกมีนะของนายเกียรติศักดิ์สนามชนไก่รวมใจเพื่อนนาแก่นะเป็นฝ่ายชนะในเวลา16 นาที16 นาที16 นาที